พัฒนาการสร้างปราสาทต่างบนสัตว์หิมพานต์นั้นจากอดีตสู่ปัจจุบันนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับ คลิปวิดีโอชุดนี้กระผมก็จะมาบอกเล่าจะมา แชร์ประสบการณ์นะครับจากการลงพื้นที่จากการได้ศึกษาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ วิวัฒนาการพัฒนาการสร้างปราสาทศพต่างบนสัตว์หิมพานต์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมช่อง teerapun thongsakul Channel นะครับวันนี้จะมาบอกเล่าถึงเรื่องของวิวัฒนาการแล้วก็พัฒนาการต่างปราสาทบนสัตว์หิมพานต์นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับกับผม teerapun thongsakul นะครับชื่อเล่นชื่อก๊อฟนะครับเป็นแอดมินกลุ่มชมกลุ่มอนุรักษ์ปราสาทล้านนาเป็นเจ้าของแฟนเพจนะครับเครือข่ายจิตอาสาผู้สืบสานวัฒนธรรมล้านนาพระพุทธศาสนานะครับ ในวันนี้กับผมจะมาบอกเล่าถึงเรื่องของวิวัฒนาการแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับการแชร์ประสบการณ์ในการลงพื้นที่นะครับ ใน งานส่งสการพื้นที่ต่างๆนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องเกี่ยวกับ วิวัฒนาการนะครับ จริงๆแล้วตัวผมเองเนี่ยก็เริ่มต้นเข้ามาสู่วงการส่งสการล้านนาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ผ่านมาไม่นานมานี้เองนะครับก็รวมระยะเวลาตอนนี้ก็ สิบสอง ปีนะครับ ก็ได้เรียนรู้ก็ได้ศึกษาข้อมูลต่างๆในพื้นในงานศพพื้นที่ต่างๆนะครับในอาทิเช่นงานศพพระสงฆ์ แล้วก็พระสังฆาธิการเจ้าแล้วก็งานพระราชทานเพลิงศพบุคคลสำคัญแล้วก็งานศพบุคคลทั่วไปนะครับ ตลอดจนพ่อค้าแม่ค้าประชาชนข้าราชการนะที่ผมได้ไปร่วมงานศพมานะครับ จากที่เราได้เรียนรู้นะครับทีนี้ผมอยากจะมาบอกตรงนี้ครับว่า ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาเนี่ย ตัวผมเองนั้นก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานชมรมส่งสการล้านนา ของแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะก็คือคุณจิรการสุพรรณรัตน์หรือที่เขาเรียกว่าคุณเจษนะที่เขาเป็นท่านประธานชมรมส่งสการล้านนา ดอท คอม นะที่ทำให้ผมได้ก้าวมาสู่จุดจุดนี้ได้นะครับแต่ว่าวันนี้ที่ผมมาพูดคลิปวิดีโอตอนนี้ก็คืออยากจะแชร์ประสบการณ์อยากจะบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องของวิวัฒนาการแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปราสาทศพหรือว่าภาษาศพอ่าหรือที่เขาเรียกว่าภาษาศพนะครับในพื้นที่ล้านนาบ้างในพื้นที่ภาคกลางบ้างในพื้นที่ภาคอีสานบ้างนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการติดตามข้อมูลข่าวสารไม่อยากพลาดการ อ่า การติดตามผลงานของผมแล้วก็สามารถกด Subscribe ที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ ก็นอกเรื่องมา มา มา มาพอสมควรแล้วนะครับ จากที่ผมได้ลงพื้นที่จากที่ผมได้ศึกษาข้อมูลในแต่ละพื้นที่นะครับ ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับของประเทศไทยนะครับ หรือในปัจจุบันนะครับ หรือว่าอดีตนะเคยเป็นอาณาจักรของล้านนานะครับ ก็จะมีการปรากฏขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ การสร้างปราสาทศพต่างบนสัตว์หิมพานต์นะครับ หรือว่าต่างสัตว์ อ่าต่างต่างศพในรูปแบบต่างๆนะครับ อาทิเช่น นกหัสดีลิง นกกาละเวก ช้างเอราวัณ หรือว่าพญานาคนะครับ ที่ได้พบเห็นในพื้นที่ต่างๆนะครับ โดยที่ว่าเขาจะมีจุดประสงค์เพื่อที่ว่าเพื่อส่งสการหรือว่าเผาศพครูบามหาเถระและระดับชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็อาจจะมีการสร้างปราสาทศพนะครับ ในบุคคลที่มีชื่อเสียง หรือว่าบุคคลที่มีชนชั้นสูงทางสังคมนะครับ แต่ที่ผมมาศึกษานะครับในช่วงระยะเวลาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นช่วงที่ผมได้เข้ามาสู่วงการส่งสการล้านนานะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ในช่วงเวลาเนี่ยช่วงเวลาดังกล่าวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ ก็มีการ อ่า มีการนำปราสาทศพที่เป็นนกหัสดีลิงบ้างนกกาละเวกบ้างนะครับ ไปในพื้นที่อื่นๆนะครับ อาทิเช่นในพื้นที่ของภาคกลางหรือว่ากรุงเทพมหานคร แล้วก็ ที่ผมได้เห็นล่าสุดก็จะเป็นที่งานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่จามหาปุญโญที่ผมได้ไปนะครับ วัดป่าคำชะอีนะครับ อ่า จังหวัดมุกดาหารนะ ผมจำอำเภอไม่ได้นะครับ ก็มีการได้นำปราสาทศพ แล้วก็ได้นำขนบธรรมเนียมประเพณีล้านนาก็เข้าไปใช้ในพื้นที่ทางภาคอีสานบ้างทางกรุงเทพมหานครนะครับ โดยใช้ประเพณีของล้านนานะครับ ทำให้คนที่อยู่ในต่างพื้นที่ทำให้คนที่อยู่ในต่างแดนเนี่ยก็ได้พบเห็นเรื่องราวได้พบเห็นขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่ตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากนะครับ จนทุกวันนี้ก็จะมีคำถามเกิดขึ้นมาต่างๆ มากมายว่าทำไมในแต่ละพื้นที่เขาต้องทำแบบนั้นทำไมในแต่ละพื้นที่เขา ต้องทำแบบนี้ทั้งๆที่ว่าประเพณี ทางบ้านเขาทำไปอีกอย่างหนึ่งบ้านเราทำไปอีกอย่างหนึ่งก็มันเกิดคำถามต่างๆ มากมายใน Facebook บ้างใน Twitter บ้างใน ไลน์ บ้างนะครับใน Instagram บ้างนะตามที่เข้ามาถามกับผมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็จะได้มาบอกเล่าจะได้มาแชร์ประสบการณ์นะโดยที่ว่าจะทำให้เราได้เห็นภาพรวมถึงเรื่องของพัฒนาการทางด้านประวัติศาสตร์นะครับวัฒนธรรมตามเรื่องของคติความเชื่อตลอดจนถึงเรื่องความสัมพันธ์ในการสร้างปราสาทศพต่างบนสัตว์หิมพานต์ที่ปรากฏในพื้นที่ใกล้เคียง ทั้งล้านนาแล้วก็ทั้งภาคอีสานทั้งภาคใต้หรือว่าทั้งในเขตกรุงเทพมหานครหรือเขตพระนครนะครับ ทั้งนี้ก็จะเป็นการที่ว่าเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับแต่ที่ผมมาบอกนี้คือ ผมก็จะได้มารวบรวมข้อมูลก็ได้ศึกษาข้อมูลนะครับรวมทั้งผมก็ได้ศึกษาจากข้อมูลจากหนังสืออนุสรณ์นะครับ ที่พิมพ์ในโอกาสต่างๆอาทิเช่นงานพระราชทานเพลิงศพงานประชุมเพลิงศพพระสงฆ์แล้วก็พระสังฆาธิการนะครับ แล้วก็งานพระราชทานเพลิงศพบุคคลสำคัญงานฌาปนกิจศพบุคคลทั่วไปนะครับอาทิเช่นข้าราชการพ่อค้าแม่ค้าตลอดจนนะครับบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ทางเนี้ยนอกจากที่ว่าเรื่องของพัฒนาการที่ผมได้ศึกษามาแล้วผมก็ยังได้เรียนรู้ถึงเรื่องของพิธีการศพอื่นๆนะครับที่ได้เจอมานะครับอย่างเช่นพิธีการศพของ ต่างศาสนาคือผมไม่ได้ไปเฉพาะศาสนาพุทธแต่ก็ไปของศาสนาอื่นด้วยก็ทางนี้ก็จะมีการศึกษาเรื่องราวที่อาจมีการพัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับและทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพัฒนาการสร้างปราสาทต่างบนสัตว์หิมพานต์นะครับจากอดีตสู่ปัจจุบันในดินแดนล้านนาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ก็ผมก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอชุดต่อไป ผมteerapun thongsakul สวัสดีครับ